มาเมื่อคืนนี้อันนั้น เมารถใบบุญ
เออเออสตอมไปเด้อนี่แกเสียอยู่นี่
ทายาย ใส่เสื้อเหลืองโอ้ไปผู้เห็นเพราะเท่าเสียวสู้
เออ ไปบ่ไปบ่เอาสิ
ไปเบิด
อ๋อมันติดเหลืองเลย
ไปอัน
โอ้ย
ก็ยังเราไม่ได้ไปแล้วมื้อนี้
วนไปยินดีกับมัน งัวหน่อยคนคน
ฮะ
อ่าอีตายโง่นอนมันมีดังเนาะ
ได้งัวหน่อยเด้
ไอ้โง่น้อย
เออ
เออ
โอ้ยไม่ได้เบาะเลย
อืม
เขาก็ได้ได้สิบแปดคลิปแล้ว
ป้าเพิ่นน่ะ
อี ไฟไปเอาน้ำก้นไป
ฮะ
<laughs> เอาน้ำกลนไป
ไปแล้วน้ำเปล่าน้ำกลนมันเนาะ
ไปทีดีทีดีฟังเอา
เพิ่นได้ลูกน้อย ตัวแม่หรือตัวเถิก
เป็นแม่
แน่คูณแท้ ไอ้ตัวแม่ เอามือเสานี่บ่หนอมัน
ว่ามันขึ้นเหรอ
อืม โอ้ควันนมใหญ่แท้ ควันนมใหญ่ อ่ะป้อน ยังมีหูจัก
บุญไปแม่เลย ดีของแม่
พันพันเพิ่นเลยว่าอันนี้บ่มันบ่ ลูกมันนี่นะ
เป็นพันธุ์ผสมว่ามัน ที่ได้เอาว่าเอา
คือคือแม่แต่
ว่าเอาพอเลยมาเอา มันได้แนวแม่มันหลาย
เออคือแม่มัน ขาวคือแม่อันนั้นคือแม่เลยใหญ่ โค้งใหญ่คือแม่ ดู น่าเสริม มาเมื่อกี้แล้วเขาว่า เขาได้ลูกน้อยเขาได้ลูกน้อยอ้าวได้ตอนเลอได้เมื่อคืนนี่โอ้
เดี๋ยวก่อน
อืม
แม่กระถอย ลูกกินนม
แล้วยังมีหูจักแม่ก็ยังอันนั้นได้ลูกหนึ่งแหละได้เนาะ
ลูกให้กินให้เป็น โอ้ได้เลย
ได้แล้วตัวนั้นฮะมันยังไม่ทันอันนั้น อืม ยังไม่ทันได้ลืม นี่แปลงนมตัวนี้เป็นใหญ่แท้
เจ็บนมมันแห้งลูกกินข้างนี้ เจ็บเอง
อืม เออมันเบ่งหึนมมันอันนี้หึ นมมันเบ่งมันเออเจ็บนม เพราะลูกกินนะมันยังละโยก โอ้ยไม่เยอะลูกกินมันเจ็บ
นะ
ขับโซนไปบ้านโพนอยู่ไม่ได้ไปละสันเนาะ
เขาก็ไม่ได้ไปละค่ะ ในเฮือนเฮือนพวกที่ไม่ได้ล้างถ้วยล้างบง
เออ เออนั่นล่ะ
ข้าวโง่น้ำพอเข็มเขา
แจ้งเลย เมื่อคืนนี่บอก
บ่แจ้งกับมีทำเลย
มันนอนดูนอน
นอนน่ะนอนลุกๆตื่นๆนั่นแหละ
หก ตีหนึ่ง
เออ นอนเฝ้าไล่บ่
ฮะ
ไล่พร้อมบ่
ฮะไม่ได้ไหลเลยอะ
บ่
ที่แรกเบิ่งแต่ว่านมันหุ่นๆอยู่งงโอ้มันจะได้ลูกละมั้ง เบิ่ง
เออ
ถ้ามื้อ
มันก็ได้กลางคืน
วันที่ผสมนะวันที่สี่ตุลาไอ้สี่เนี่ยนะ
เออ
ไหลไหลเบิ่งมันครบมือผสมนะวันที่สี่ตุลาฮะอัน
อืม
เขาเก่งว่ามันต้องอ้อก้อนหรือเข้าใจก็อ้อหลังคือคนนี่ละ
เออ
หลังวันที่ยี่สิบไปละข้องหั่นนะ
อืม
อันนี้มันอ้อวันที่สี่อ้อวันที่สิบแปด
เออ ไม่ได้นอนเดิน
มันก็ถือว่าถือว่าปกติอยู่
ได้ก่อน ปกติ
เขาอ้อก่อนอ้อหลังเนาะ
เออ มันมันอันนั้นมันเจ็บนมมันแปลงนมมันอันนั้น
เออมันตึงลุงมันกินไม่ทัน
มันเตือ คือแม่
อืม
ทีแรกมันย้ายเพื่อแมวนะ
อืม
ลุงกินไม่ได้อีกแล้ว ลุกอีกแล้ว
อืม เด้มันก็คือแล้วมันก็หากินแล้ว
บ่ หากินเนี่ยมันมาหากินนี่ยังมีเป็ดเลย
อืม
ครับเลย
น่าเสริมต้องได้ป้อน เทป้อนอย่างนี้ละเจ้า
อืม
ป้อน
ซ้ำมันถึงจะกิน
ซ้ำมันหูจัก เทียบป้อนให้มันหูจักกิน
เราก็แต่เพิ่นขึ้นมาเพิ่นว่า ไอ้หล่อไอ้หล่อเป็นแม่นไอ้หล่อเด้อว่ะคนสวยเด้อว่ะ
คนสวย <laughs> ไปแม่ไปเอาคลิปลูกเขาดันเพิ่นว่าลูกเพิ่นโหลเฮ้ยกันว่า
<laughs>
ป้าเขาได้ลูกง่วงเขาได้ลูกประเต็นว่าอ้าวบ่ โอ้เขาบ่ได้บอกบ่ซะบีบ่ได้บอกได้ก็ย่างขึ้นมาเลยแล้วเขาก็โทรมาไปบ้านโพน
คำ คำมันเพิ่นเลยว่าเมื่อคืนนี้เนาะ
อืม เจ็บโผเมื่อคืนนี่นะมาแต่ผมก็เมารถละเตอเตอเลย
ค่อยน่ะเมารถตู้เขาเมื่อวานนี้เขาไม่ค่อยมีรับเถอะ
อ่า
แต่ค่อยน่ะเยี่ยมช่องเยี่ยมช่องอยู่แล้วเขาวันละหาถุงเลยได้
นั่นนะ
เออค่อยเมารถ
แล้วว่ามันว่าเมาเบาะเมากาวเมาผู้ใดเนี่ยเขาติดกาวติดเพลอมากะว่าเนี่ยนะอดเอาอดเอาแล้วก็ลืมดอกเออ
อืม
เพิ่นมาส่งพ่อแม่
ขี้งอเด้แบบอันขี้งอเขาแล้วพาไปเที่ยวแล้วโอ้ยแล้วได้กินยาแก้เมารถแล้วไม่ได้คลิปได้ครับเลยแล้วเช้าจะนอน
กฐินนี่เฮาแล้วออกพรรษาในกฐินเก้าต้นได้ไปคุต้นเฮาก็ไปนำเพิ่น
นั่นแล้วเฮาก็ได้ไป
เฮาเฮาก็ยึบไปนะ
เฮาก็จะไปได้ถวายกฐิน
อืมถวายกฐินเฮาก็ยึบไป ได้ถวายน้ำลุง
แม่มันยางเจ็บ
งาน
ได้ป้อนนมอยู่ตลอด
นั่นละยังว่าน่ะ เอาเกินอันนมตลอดแล้วคือลูกน้อยนี่ละมื้อนี้เบิดมื้อ
อืมมื้อนี้น่ะเพิงนี่นะ
เบิดมื้อมื้อนี้นะ
เงียบไม่ใช่ดูเลย นะ
ควายบัดเลียบกินจนหมดแล้วมันไม่ได้คือปะไว้ในนี้นะ มันมีเล่เนาะอันนี้เนาะ
เออ เมื่อ
เมืองมันนั่นละควายนะมันละเล่กินจนเบิด
มันมีเรื่อง
ฮะ
มันมีถึง
เล่กินแต่เราเห็นว่าควายได้มันไม่ถึงบ่
ไม่ถึง กองสิ่งมัดจอย
บ่ มันละเล่กินน้ำมัน ก็ดีใจเนาะน้าตายเนาะดีใจกับน้าตายด้วยที่ได้อ่า
ดีใจนะ รอมาหลายปีเลยได้
อ่า
ไอ้โง่นี่มาเรียนปีนี้ส่งสามปีนี้ปีที่
ก็
อืม
สาม
สามโฮมน้องบ่
ตั้งแต่ ตั้งแต่
ก่อนอีผู
ก้อนอีปูเห
โอ้แม่นแม่นแม่นงูตัวนี้แหละเนาะแม่นละ
อืมคำอัน คำมือตอนซื้อมานะ
ผู้ไปผู้มาอยู่
คำมือตอนซื้อมานะเจ้าของเราว่าท้องแล้วสี่เดือน
เอาไปเอามา อ่าไม่ได้
เออ
มีท้องจากเรา
แล้วมันไม่ได้ท้องเลย
จากเรา
อืม
เราผสมเทียมนะนะอันนี้นะเขาเอาพอพันธุ์มาผสมเลย
อืมโอ้ผสมที่มันมีติดเนาะ
อืมมันมีติด
ต้องเอางูมาผสเอาพอมันมา
มีมีแม้นว่ามันมีติดบางทีก็มันจะลงแล้วแหละอันเราเอามาผสมนะนะเพราะว่าอันลูกชายเราเป็นผู้เบิ่ง
โอ้
ว่าโง่หึ่นนะเด้อบางทีโง่มันหึ่นอยู่ตอนเขาเลี้ยงนะแล้วเอาโทรมาเพื่อละหาแม่เห็นเพื่อละโทรออกมายานมันลงก่อน
อืมบ้านนี้ต้องเอ็ดเป็นคือเดี๋ยวนี้ละเอาพอพันธุ์มาผสมแล้วได้
มีหางน้ำ
อืม
อืม
อันนี้เดี๋ยวเอามาน้ำหลังบ่อันนี้นะ
ก่อน เออ
อืม
โอ้ก็แล้วคือว่าลูกตัวนี้มีแมนเนาะ
นี่แม้นอันนั้นก็ผสมแล้วเดิน เดือนกุมภา
อันนี้ก็เราออกปีหน้าเดือนกุมภา
เออเดือนกุมภาเดือนกุมภาก็จะ
ก็จะออกแล้ว
เออก็จะออกแล้วตัวนั้น
อืมก็ดีใจกับน้าตานะคะได้ลูกสาว
ได้ลูกสาวได้ลูกสาว
ได้ลูกสาวเมื่อคืน นะคะก็สำหรับคลิปนี้
น้าเสริมน้าเสริมได้ลูกน้อยนะ
ได้ลูกน้อยแล้วป้อนนมอยู่ตลอด
<laughs>
ก็คลิปนี้นะคะย่าก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับ คลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ย่าในเด้อ สวัสดีค่ะ